ทำไมไข่มุกมันไม่มีวะ ไอ้เกอไข่มุกมันไม่มีวะ ไข่มุกมันไม่มีล่ะ
เอาเถอะไม่ไปฟิวรสชาติอะไร
ไข่ไข่ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ ไข่มุกมันไม่มีใจอะทุกคน ทำไงดีวะไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ
ที่อะไรของมึงคือของมึงไม่มีใจ
พี่ พี่ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ พี่งงไหมไข่ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะพี่งงไหม ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ นั่นน่ะสิงงเลยว่ะ
มึงดูนี่ใกล้กับบ้านไอ้เหี้ย
ไอ้เกิร์เพื่อนไข่มุกมีใจ ว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อเอาง่ายๆมันของสุดยอดเกินใจรักจริงไม่ว่าจะใครต้องต้องทิ้งหัวใจไม่
เฮ้ยรีบถ่ายไอ้เหี้ย มึงจะต้องไปถ่ายอะไรมาปีกี่โมงไอ้ชิบหายแล้วสี่โมงแล้ว
ทำไม
มึงจะส่งมาถ่ายข้างในไหมนะ ควายหมาไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ถ่ายเลย
อะไร
อ๋อให้กูเปลี่ยนเสื้อด้วยคือ
ไอ้ชิบหายดูดิมันมีเสื้อกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะดึงแอคทำไมวะ
มึงมึงรีบมามึงจับกล้องกูด้วยอ่ะอ่ะเอามึงรีวิวของนมเลยดิ ไอ้ที่มันตอนนั้นทุกคนไม่เอาเอานิ้วเขี่ยวนมพี่มันกูจะเดียมอ่ะเหมือน
ไอ้เกลืออะไรของอะไรของเราวะเพื่อน
อะไรเหมือน อะไรก็ได้อะมันก็สีขาวเหมือนกันนะไอ้คนทุกคนด่ามันดิไอ้เหี้ย มัน
นี่แหละไอ้เหี้ยเรือแรปเปอร์อ่ะอ๋อเย่
เฮ้ยมันไม่ขาวมันสีเหลือง
นี่
เออเอาเร็ว
มึงก็เปลี่ยนดิ
เร็วเร็วเอาเต้นดิ ยังยังมีอารมณ์มาตรงมาเต้นเนาะไอ้ชิบหาย
เอาไอ้
มันมีอารมณ์มาเต้นทำไมวะมันมีอารมณ์มาเต้น
มึงถอดเสื้อดิ
มันมี มึงจับกล้องดิ
แล้วใส่ถูกไหมนะ มันรีบไปตายไหนวะไอ้เหี้ย
ผมจะเปลี่ยนเสื้อแต่ผมไม่ได้ใส่เสื้อนี้มันด้วยแหละ
เร็วๆไอ้ที่เขียวไอ้เหี้ยเร็วๆ เกี่ยวกับมีอะไร อยากล่าอ่ะไอ้เหี้ย ใส่เสื้อใครนะเสื้อผู้หญิงไอ้ควาย นี่
ตัวนี้ก็ได้มั้งตัวนี้ก็ได้มั้งเกิน
ไม่
ถ่ายถ่ายพวกเราถ่ายอาจจะ จะบ้าเรื่องไงกันละมั้ง
พี่เขารอถ่ายรูปอยู่ไอ้คลิปหาย
อันนี้ได้ปะวะเฮ้ยเอาเก็บให้เขาที่ดวงหน่อยดิไอ้ที่มึงมึงไม่เก็บให้เขาเลยเนาะชีวิตมึงจะไปทำอะไรกินวะ
ผัดไทย
แต่ทำยังไงความรู้สึกเหมือนจริงที
ไอ้เกินเร็ว กูรับรับใหม่คลิปหาย
มันเลิกกี่โมง
มันเลิกแล้วไอ้แค่ตีปองรองกูแล้ว
ไม่เหรอวะแต่คือง่ายตอนนี้เราเสียใจมากเลยนะเว้ย
มึงใส่เสื้อ เออก็ถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยใส่ผิดโมงเลยมั้งเนี่ย มันต้องเอานี่ขึ้นมา
ทะลุพ่อ ขอโปกขึ้นนะ ไอ้ยา
อยู่มึง ไอ้กงปิดปากไหมมีจมูกเลยทุกคนดูไอ้เกิร์ลมีจมูกเลยอะ
มึงตบตำควยอะไรเร็วไอ้เกิดเกียร์พอแล้วไป
ไป พี่พี่พี่อะ มึงหยุดยังนะอย่าเพิ่งหยุดนะก็คือตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปนะ เนี่ยเอาแบบขอตั้งเลยเหรอโชว์ซิกแพคเลยถ่ายกันเลย เอามึงบ้างดิ เอาแบบกิ๊กอะ
เมียกูเมียกู ไม่ใช่จับได้ปะวะไอ้เหี้ยแม่งไสยศาสตร์เหรอวะ
เลียได้
ไม่เรียนได้เหี้ยอะไรเฮ้ยมีใครด้วยป่ะเธอ
ไป
แล้วรู้รู้ยังไงอ่ะ
ดูเลยเย้นี่มันคุณชายเกลือ
อีก
ไม่เขาคาดหัวไอ้ควาย
ใช่เหรอ
อืม
ไอ้ก่อนไอ้ก่อนอยู่ไหนวะ เออไม่ได้ก่อนเลย
ห้องดังดังข้างในวะ นี่โดดีดงแล้วมันเต้นมาตรง เต้นดูดีดงแล้วมาเห็นหน้ามนถ้าละเสือละมงอาเทง
เข้าตรงไหนวะ
ชุดหล่อเราสองคนใช่ไหมเจ๊
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ไอ้เสื้อขาวกูหายไปแล้ว มึงแอบแบบนี้อะไรวะ พี่ขอรออยู่นะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คือเอาง่ายนะเราไปถ่ายรูปใช่ไหมเพราะว่าเราโดน เรากล้องมันเสียเกินก็คือเรามันหล่อเราสองคนมันหล่อเกินแบบว่าทำให้กล้องเสียอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแอคก็บอกเลยไอ้เหี้ย
เออ เราแอคกันสองคนแบบว่ามันไปเต้นหน้าจงหน้าจกอะไรเงี้ย ก็คือง่ายเขาไม่ค่อยรับแขกเราเลยเนาะ
เออ
เสียเสียใจว่ะ
เฮ้ยเองมองข้างไว้นะ
เออมองอยู่คือไงตอนนี้เราขี่เราขี่หาแบบว่าร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรวะร้านถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือเราก็เสียใจอ่ะมันจะก็ควยอ่ะ เสียใจอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาร้านดีกว่าไปไปหาแต่ตั้งใจแล้วเราจะไม่เล่นอะไรเลย เราจะไม่ตลกเลย ก็คือพี่เป็นคนแข็งแรงไหม พี่เป็นคนแข็งแรง
มึงมองไม่ได้ไอ้เหี้ย
คนดูดิ นี่เรามาร้านที่สองนะคืออ่ะ
ได้ปะได้ปะ
มันตุ๊ดไอ้เหี้ยมันตุ๊ดไม่ดีเกินเป็นผู้หญิงมั้ยเนี่ย ผมหล่อไหมทุกคน
เฮ้ย
มึงก็ใส่เสื้อสิแขนยาวกว่าหล่อนะมึง
นี่ยังเป็นอะไรก็ใส่ได้เลยนะ
เหมือนคู่เลยเฮ้ยเกินมึงฝั่งนี้ดิยืนยืนคู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมาซื้อผู้หญิงไหมเนี่ย
เออ
มันใส่ได้เลยเกินเห็นยาวอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ตั้งไหนวะเขาเสียเวลา
ไปเจอว่าขอซื้อเสื้อตัวนี้ไปได้ไหมวะแม่งหล่อไว้เหี้ย
เข้าไปเข้าอ่ะเข้าอ่ะ แบบโยดิ แบบแบบนี้โอ้
อยู่วันนี้ผมมาถ่ายรูปไปส่งอาจารย์แต่ว่า
ผมนั้นเป็นวิญญาณ
ของจริงอะ
เอง เองยังไม่ถอดเลย
ทุกคนดูนมไอ้เกยได้ไอ้เกยรีวิวหัวนมหน่อย
เฮ้ย อะไรวะ
มันหล่อแบบใจรักชาติไว้อะ
ว่าไงกูจะรักท่าทีอ่ะ กูไปนะเอ๊ะอีหลาอีหลา
โอเคครับตอนนี้เราย้อนวัยมาตอนคืนนะกูนี่กูนี่งงเลยไอ้จ้างไอ้จ้างไรเนี่ย
ย้อนวัยตอนกลางคืนนะ
อืม ใครวะ การวะ
ไม่
เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะเดินทางแบบว่าไงอะ แบบว่ามันหล่อเกินใจอะอะไรอย่างเงี้ยตัว ว่ามัน ยังไงอะแบบ มันยังไงอะ มันยังไงวะ มันยังไงวะ มันยังไงวะมันยังไงวะ มึงไม่ชนกูไปเลยวะ คืองานนี้เราจะไปหาอะไรไข่ไข่มุกกินนะ
ซาโด
แต่นี้เราจะไปหาฝั่งมุกนะ
ซาโดขาโด
อันนี้เอาเอาจะไปหาเอาควยฝั่งมุกเลย
เอาไอ้เกิร์ลไม่มีใครนั่งเลย
นะ
น่ะ
บ้านรถไฟฟรีสิง
ไม่จริงนะ
อ้าวรถไฟฟรีสิง ทำไมไม่สิงไม่ไงวะ เอ๊ะ
มันเป็นแล้วพ่อมึงวะ โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวชนรถเขาไอ้ชิบหาย
มึงด่าเขาไว้จะคุยดิ
ว่าเดี๋ยวมันจะมาก็ถอยหลัง เชื่อไหม
ใช่ ไม่เชื่อ
ตบหัวไปละ
เมื่อมันจะถอยหลังทำคุยอะไร
อ้าวมาคอยดูมันก็ถอยหลัง
ใช่เหรอ
เออ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะถ่าย
อ่าดูดิดูดิ
ร้านชานมไข่มุกกูจะคุยกล้องก่อน
โอ้ยจะจะทีหลังกูไอ้เหี้ยนี่เจ็บ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปถ่าย ตรงร้านชานมไข่มุกนะเพราะว่าวันนี้เราก็คือแบบว่าคลิปมารวมกันนะก็คือคลิปพิซซ่าแล้วก็คลิปถ่ายรูปอะไรเงี้ย เราคลิปชานมไข่มุกใช่ไหม
กวักดิกวักกวักดิ
อ่ะ เกิดมึง มึงอะไรนี่ มึงมึงจ่ายค่าไฟหน่อยดิ
ไก่เหี้ยเข้าไปอ่ะ
เอาแบบว่าลำเนาอะลำเนาลำเนาเพชรกูลอะ
พี่อะไรเนี่ยนี่พูดอะไรก็พูดไปชิบหาย
ไอ้เชี่ยมีไอ้เชี่ยแม่งแม่งในรถเก๋งมองเราวะ
ใช่เหรอ
เออบอกไอ้เชี่ยนี่มันเป็นควยอะไรกันนักหนาเนี่ย ไม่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 ยังกวนสิมึงอ่ะมึงมีมอไซค์ไหมบ้านมึงอะ
ไอ้เกอร์
หืมโอ๊ย โอ๊ย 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 โอ๊ย
มันเป็นที่อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมมันปัดใจอะ
ไปแล้วจ้า
โอเคไปละ
ไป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 
ไปใช่ไหมไฟตกเมื่อกี้ไฟตก ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
ที่นี่มันหล่อจังเลยนะ
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านอะไรอะร้านอะไรอะร้านอะไรอะ
ร้านนัชชา
นัชชา อะไรวะ คือง่ายตอนนี้เราก็ซื้อน้ำน้ำเป๊ปซี่เสร็จแล้วนะ เนี่ยทุกคนดู คือง่ายตอนเนี้ยเรากำลังจะเดินทางกลับกลับบ้านกลับเมืองเลยโลกอ่ะ นายชานุนายไข่มุกเรา
เนี่ย
นายไข่มุก
ไม่มีไม่ต้องเพิ่มห้าบาท
ทำไมไข่มุกมันไม่มีวะ ไอ้เกอไข่มุกมันไม่มีวะ ไข่มุกมันไม่มีล่ะ
เอาเถอะรีบไปจะติ้ว ก่อนแล้ว
คือ
กูอย่ายุ่งอย่ายุ่งของกูอย่ายุ่ง
กูไอ้เหี้ยรสชาติไม่เหมือนกันหรือไงนะ คือไงตอนเนี้ย
มันคนละรสชาติเลย
ไข่ไข่ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะทุกคน ทำไงดีวะไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ
เหี้ยแล้วขโมยขโมยไม่มีใจ
พี่ พี่ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ พี่งงว่าไข่ไข่มุกไม่มีใจอ่ะพี่งงไหม ไข่มุกมันไม่มีใจอ่ะ นั่นน่ะสิงงเลยว่ะ
ตัวนี้ใกล้กลับบ้านเลยเหี้ย
ไอ้เกิร์เพื่อนไข่มุกมีใจ <laughs> เอาไงคือผมอะตามหาไข่มุกแต่ไข่มุกไม่มีใจอะ อุ้ยอุ้ยพี่สวย สวยไหม
เหี้ยขาวอะ
สวยปะ
เออเฮ้ยมึงมารถมึงมารถกูเหี้ย
คือเอาง่ายนะ ไข่มุกไม่มีใจอะ ทุกคนครับไข่มุกไอ้ก็ไข่มุกมีใจไหม
ไอ้มีวะ
ไม่มีใช่ไหม
อย่านะจ้านะจ้า
ไข่มุกไม่มีใจไหมพี่ไข่มุกไม่มีใจอะเอาคือง่ายอะ
จ้าได้ได้จ้า
ไข่มุกมันไม่มีใจว่ะ ว่ากันมันตายกันอีกอะ
อะไรของมึงวะไอ้
โอเคคนตอนนี้เราจะปิดคลิปละ ตอนนี้เราจะปิดคลิปนะเพราะว่า เราแบบว่าทำภารกิจสำเร็จคือไปซื้อน้ำปั่นอ่ะ อย่างนี้คือหอยเกินนะถ้าเกิดใครเงียนก็มาขอบตูเย็ดมันได้ <laughs> สาวๆคนไหนเงียนนะคือเย็ดได้นี่ก็
ห่วย ดอกจานเก้าสามเจ็ดสี่เหลี่ยมไม่ไหวเกิน
คือ ฮะ
จานเก้าสามเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรโทรเข้าหรือโทรออกวะ
โทรหาตัวเองอะ เนี่ยตอนนี้เราเราจะกลับบ้านละทุกคนเห็นทรงผม
ฮัลโหลครับ พี่ ที่นี่มันหนักนะพี่พี่มาแล้วซอยเนี้ยซอยอะไรไม่รู้พี่ผมรู้จักอะ
<laughs> วันนี้เรา
ทำอะไรนะ
นี่เราจะจะกำลังจะกลับแล้วนะแต่เราขอเต้นให้ดูได้หนึ่งท่าไปหนึ่งคิวเกินให้ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังกลับไอ้เกิร์มึงมาเนาะอันนี้มากล้องหน่อยดิมาคานในกล้องหน่อย มึงเกินกันมากกว่านี้
เอาเนี่ยแม่งดอกจานเก้าสามเจ็ดดอกจานหนึ่งเสียง
มึงเออมึงกล้องหน่อยดิ อันนี้
มึงเป็นไผ
<laughs> ไอ้เกิร์มึงก่อนมาปิดคลิปก่อน
แต่มันดี
มาปิดคลิปก่อน โอ้ยครับตอนนี้เราจะไปปิดคลิปนะ มันจะไปคลิปละ
มึงเป็นไผ มึงเป็นไผ
มือสื่ออยู่นี่
มาเข้าสิงลูกกูทำไม แม่
มึงได้ยินเสียงไหมนะ
แม่ แม่
ไปละ
มึงกลับบ้านพรุ่งนี้เด้อ